สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็มีเมนูส้มไข่ปลาพี่น้อง ส้มไข่ปลา บ่มีอิหยังหลายดอก อันนี้ก็ใหญ่โพด กินบ่ได้ ปลีกล้วย กินเข้ากับส้มไข่ปลา นี่พริกแห้ง พริกสดบ่มีเด้อ มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน เป็นลูกเทวดาหากินหาเที่ยวคือเก่าล่ะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว ขอกราบขอโทษขออภัยเด้อ นี่บักเขือคืนเนาะพี่น้อง ได้บักเขือคืนมาแกมเนี่ย โอ้ คักเลย เสียงเขาเจ้าสร้างบ้าน เฮ็ดบ้าน ม้างสังกะสี ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันเลยพี่น้อง โอ้ย มันสิกลายเป็นแค้นเขาเด้อพี่น้อง แบบ บ่ได้ บ่ได้ ขอโทษ โอ้